สวัสดีค่ะลูกค้านะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่อุดหนุนสินค้าแบรนด์ของคนไทยเองนะคะกระเป๋าสตางค์ยี่ห้อ JACOB นะคะ วันนี้มีลูกค้าอุดหนุนเข้ามาหลายท่านนะคะ ลูกค้าบางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าแบรนด์เนมกระเป๋าแบรนด์เนมตัวนี้นะคะยี่ห้อ JACOB เนี่ย เป็นของคนไทยนะคะ ที่ผลิตขึ้นในเมืองไทยนะคะ และวางขายในประเทศไทยนะคะ และก็ส่งออกในต่างประเทศในหลาย ๆ ประเทศด้วยนะคะ เป็นสินค้าแบรนด์เนมของไทยเราเองนะคะ ลูกค้านะคะ ภูมิใจนะคะที่เราได้ใช้แบรนด์เนมของเราเองนะในราคาที่ไม่แพงนะคะ ในราคาที่เริ่มต้นหลักร้อยนะ เราคัดสรรมาให้แล้วนะคะ แต่ของเราเนี่ย จะซื้อมาหลายปีแล้วนะ ใช้ดีบอกต่อคือเขาเป็นกระเป๋าหนังแท้นะเนี่ยขนาดเท่ากับฝ่ามือเราเนี่ยใส่กระเป๋าก็ได้เลยนะเป็นกระเป๋าหนังแท้หนังนิ่มมากคุณภาพดีมาก ซื้อมาหลายปีแล้วเนี่ยเหมือนใหม่อยู่นะใช้ทุกวันนะ เราใช้ทุกวันติดตัวตลอดนะดูนะดูนะลูกค้าเห็นไหมเหมือนใหม่อยู่เห็นไหม เหมือนของใหม่เลยเห็นไหมคุณภาพของเขาดีมากนะไม่แตกนะ ไม่แตกนะไม่ขึ้นรานะคะ ลูกค้านะไม่แตกไม่ขึ้นราเลยนะคะ คุณภาพโอเคเลยนะคะ นะ ช่องนะช่องใส่ธนบัตรเขานะคะช่องใส่ธนบัตรก็มี2ช่องนะคะ ใส่แบงค์ได้หมดเลย10 20 100 500นะได้เลย1,000นะไม่ยับนะไม่ยุ่ยยี่เลยนะคะ ช่อง ใส่ธนบัตรของเขานะคะ นะ มี1 2 3นะมี3พับนะคะ มี ช่องใส่การ์ดในบัตรประชาชนนะคะเห็นไหมหลากหลายเลยนะคะเยอะมากนะคะแล้วยังมีช่องเล็กๆนะคะเห็นไหม มีช่องเล็กๆอีกใส่การ์ดเล็กๆได้อีกนะคะเนี่ย มีซอกแซกมีจุกจิกนะเล็กๆน้อยๆเนี่ยมีอีกนะมีเยอะเลยนะคะ ตอนนี้เขามีรุ่นใหม่ออกมาแล้วนะมีออกมาหลายรุ่นเลยนะ เรามีลงลิงก์ตะกร้าไว้ให้ลูกค้าเข้าไปเลือกได้เลยนะคะอุดหนุนแบรนด์ของคนไทยนะคะ ลูกค้านะคะ เข้าไปเลือกได้เลยนะคะมีหลากหลายให้เลือกนะรุ่นใหม่เขาก็จะมีแบบใส่ เขาเรียกอะไรใส่เหรียญได้พับเก็บเหรียญได้นะ มีเลือกนะมีสีน้ำตาลมีสีดำนะคะมีของคุณผู้หญิงด้วยนะที่แบบยาวๆอ่ะอย่างเงี้ยมีนะคะเข้าไปเลือกได้นะคะลูกค้าขอบพระคุณล่วงหน้านะคะที่อุดหนุนแบรนด์ของคนไทยค่ะขอบคุณค่ะ